สมศิริหาญพิทักษ์ญาติอะค่ะ ก็ดูจาก fmtv อะค่ะ เห็น เชิญชวนให้มาทานขนมปัง ตอนทำพิซซ่านี่น่าทานมากเลยอะค่ะ มันจะมีไส้ผักอะไรอย่างงี้โรยๆ ดูแล้วชอบมากอะค่ะ
ดูมากี่วันแล้วครับเรื่องมังสวิรัติหรือว่าเจที่ถ่ายทอดสดเนี่ย
เออก็ ปกติก็ดูมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นแนะนำร้านอาหารจะดูตรงที่ว่า ถูกสัตว์ถูกทำร้ายแล้วน่ากลัวมากค่ะ ดูแล้วก็ สยองเลยค่ะ จากเคยทานก็เลยไม่ค่อยกล้าทาน ค่ะ
ก็มีช่วงเทศกาลถือศีลกินเจเนี่ยก็จะเล่นสดทุกวันช่วง 11:30 น
คือแต่ก่อนความที่เป็น นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็ทานเจมาตลอด แต่ว่าเพิ่งมาทานที่มังสวิรัติที่นี่ก็ช่วงปีนี้แหละค่ะ แต่ก่อนก็ไม่เคยมาน่ะค่ะ พอดู fmtv เห็นว่ามีที่นี่มีขายก็เลยมา
เมื่อกี้คุยกับพ่อค้าขายขนมปังบอกว่าพอดู FM แล้วมาที่นี่เป็นครั้งแรกกับมาซื้ออาหารเจ
ใช่ค่ะเพิ่งมาคือเพราะว่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เพิ่งเห็นมีรายการชวนให้มาทาน มีรายการชวนให้ว่ามีร้านอาหารอะไรบ้างแถวๆนี้อะค่ะพอเห็นร้านขนมปังแล้วโอ้โฮติดก็เลยมาน่ะค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่มา
แล้วได้ทานหรือยังครับไหนโชว์หน่อยสิฮะซื้ออะไรมา
ขนมปังค่ะ
<laughs>
ซื้อเยอะเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ว่ามาเพราะว่าดูรายการเมื่อวานนี้
ดูรายการเมื่อวานนี้
กับฟางรวงทองที่ก็มาเล่นในช่วงในซอยนี่ไงนะครับพิธีกรแล้วก็เด็กๆ2คน
ค่ะ
อยู่หน้าต่างกับน้องอะไรนะลืมละ
ค่ะๆน้องหน้าต่างใช่ค่ะ
พอดีสัญญาณมันไม่ค่อยดีนักเมื่อวาน
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
สัญญาณขัด
เดี๋ยวผมจะรบกวนคุณมีอะไรที่ผมไม่ได้ถามอยากจะพูดกับผู้ที่ชมที่ดูทีวีอยู่กับเรื่องเทศกาลถือศีลกินเจไหม
คืออยากชวนเชิญทุกๆคนให้มาทานเจน่ะค่ะคือจากการที่ว่าเราทานเจแล้วเราใจเย็นมากขึ้นนะคะแต่ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ขี้โกรธขี้โมโหเจออะไรปุ๊บก็ทนไม่ได้มีอะไรปุ๊บก็ทนไม่ได้เดี๋ยวนี้ทานเจแล้วรู้สึกว่าเออรับได้ อะไรก็พอทนได้ใครก็พูดจาไม่ถูกหูก็โอเครับได้